จริงๆแล้วอ่ะเป้าหมายเนี่ยมันเป็นความลับนะให้เราไปเขียนเอาเองเพิ่มเติมนะแต่ครูยกตัวอย่างให้ฟังแค่นั้นเองค่ะ ว่าชัดเจนว่าคุณอยากมีรายได้เท่าไหร่ แล้วเราอาจจะแบบว่าเล่าให้หลวงตาฟังว่าตอนเนี้ย เรามีหนี้หนูมีหนี้อยู่ประมาณเกือบสามหมื่นกว่าบาทประมาณสี่หมื่นขึ้นไปยกตัวอย่างเช่นสี่หมื่นรวมๆกันแล้วเท่าไหร่ก็ประมาณสี่หมื่น นะครูสามหมื่นกว่าเกือบไม่ถึงสี่หมื่นหรอกนะคะก็บอกหลวงตาว่าอย่างนี้เนาะอ่าหนูอยากมีเงินมาปลดหนี้ปลดสินให้หมดสิ้นนะของตัวหนูเอง แล้วก็ไม่พอทั้งในครอบครัวด้วยนะ อ่า ในครอบครัวนี้ก็คือของแฟนเท่าไหร่เราก็ไม่รู้เนาะก็คือแบบหลายแสนน่ะนะทุกคน และรวมค่างวดรถอย่างเงี้ยค่ะครูก็ชอบบอกพระแม่พระพระแม่ ยะนางว่าเวลาไปทำบุญมาเนาะแม่ให้มีเงินอ่ะมาจ่ายค่างวดรถทุกเดือนมีเงินปิดหนี้รถด้วยนะ อ่าแล้วก็ให้หนูมีเงินซื้อรถเงินสดนะต่อไปนี้หนูจะไม่ผ่อนเขาแล้วอะไรเงี้ยครูก็จะบอกแม่ยานางแบบนี้ว่าครูอยากมีรถเนี่ย มาไว้ขับทำงานไปรับไปส่งลูกแล้วก็ทำงานทำธุรกิจไปสะสมบุญด้วยกันนะ ก็ครูก็ปล่อยวางว่า ครูจะได้เนาะตอนนี้เราจะไม่กลัวแล้วเราเคยกลัวค่ะว่าถ้าเราอยากได้รถเนี่ยเราจะขับไม่เป็นขับไม่เก่งอะไรเงี้ยทุกวันนี้เราพอแล้วเราจะไม่กลัวอะไรทั้งนั้นค่ะ เกมนี้เราต้องทำได้แล้วก็ชนะเท่านั้นค่ะทุกคนค่ะแล้วทีนี้ มาในเรื่องธุรกิจเนาะเอาอีกคุณทำอะไรคุณก็อธิษฐานให้ชัดเจนเขียนเป้าให้ชัดเจนเลย ว่าคุณอยากได้เงินมาทำอะไร เหมือนครูไปขายขนมปังใช่ไหมครูก็บอกว่า ขายขนมปังเราก็อยากขายดีขายหมดรสชาติมันก็อร่อยนะสำหรับหนูหนูคิดว่าอร่อยเพราะหนูเคยกินหลวงตา ก็ให้ส่งคนน่ะ ที่เขาชอบกินขนมปังนะ มาให้หนูเยอะๆแล้วกันซื้อแล้วซื้ออีกซื้อซ้ำ ซื้อจนระยะเวลาสามเดือนเนี้ย จนหนูประสบความสำเร็จจากโลกออนไลน์ด้วยจาก ที่หนูประสบความสำเร็จ อ่า ในออฟไลน์ด้วยนะ จากการขายขนมปังด้วย ถ้าไม่ว่าหนูจะขายอะไรก็แล้วแต่ขอให้หลวงตา ได้โปรดเมตตาช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนหนูด้วยเถิดแล้วก็ให้มีลูกค้าเข้าร้านเยอะลูกค้าหลั่งไหลเข้าร้านเยอะเงินทองไหลมาเทมานะชาลิติเงินทองไหลมาเทมานะชาลิติด้วยความที่มีคนทักสร้อยทองนะทองเวียดนามเนี่ยเนาะ เราก็เลยแบบว่าเออเดี๋ยวจะไปซื้อสร้อยใหม่ละสร้อยธรรมดา แล้วก็เอาทองเนี่ยเก็บไว้นะไม่เป็นไรหรอกจริงๆเราก็เราก็กล้าใส่แต่ทุกคนแต่ชอบมีคนทักเราก็เลยแบบจักรวาลทักเนาะเราก็เลยไม่ใส่ดีกว่าเราจะเอาไว้ใส่หลวงปู่อะนะเราบอกกับตัวเองว่าเราจะไปไหนมาไหนก็กับหลวงตานะ หลวงพ่อวัดสังกระจายเนาะกับท่านท้าวเวสสุวรรณโนนะเพราะว่าเรามีสัจจะกับท่านนะเนาะทุกคน เพื่อจะสะสมบุญทำบุญนะ